เป็นแบบตัวจริงของเธอ
นะ
ครับ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า
เราขอไม่ออกสาวนะครับรายนี้
ครับผม โอเค
ใจสั่งมาครับ
ใครออกสาวปรับห้าพันนะครับ
ใครออกสาว
ไลน์นี้นะครับ ทำ challenge นะครับใครออกสาวปรับห้าพัน
จับผิดนะครับใครออกสาวปรับห้าพันนะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะไม่ออกสาวนะฮะ
แคปได้แคปวงได้วงนะครับใครหลุดออกสาวขึ้นมานะฮะ
มันต้องหลุดด้วยวะก็เป็นผู้ชายอยู่แล้วเออเออ
หากว่าเธอ เอา เลิกโทรนะครับไลฟ์สดอยู่นะฮะเลิกโทรก่อนฮะ เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ ว่าฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย
เหนื่อยไป
แต่ ก็ใจชอบเธอ ไม่เบา
แม่บ้า
ช่วยร้องด้วยนะฮะ บอกให้ใจ
เอ้ย
เธอ ว่าเธอไม่ชอบเรา
เธอไม่ชอบเรา
และไม่
และไม่เอา
ก็เลยมาลอง
เพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา จะไม่มา ไม่โทร สวัสดีคนที่อยู่ทางบ้าน เจ็ดสิบเก้าจังหวัดด้วยนะฮะ
มีโซโล่กีตาร์ด้วยว่ะ
ใจดำหน้าตาดี ใครอยากให้ทิปโอนได้นะฮะ
หอมกันอีกรอบหนึ่งครับ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
ใจสั่งมา
อยากโอนเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา หลังจะไม่มาจะไม่โทร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้
ขอบคุณกับเสียงเชียร์จากทางบ้านด้วยนะฮะ
สวัสดีแปด